ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง แท็กซี่ไปต่อไม่ไหวถูกเปลี่ยนเป็นแปลงผัก รถแท็กซี่เกือบ 400 คันที่จอดอยู่ภายในซอยบางแวก 6 เขตเจริญภาษีกรุงเทพมหานคร บางส่วนเก่าแล้ว เครื่องยนต์เสื่อมสนิมขึ้น เคลื่อนย้ายไม่ได้ก็ต้องจอดปล่อยทิ้งไว้จึงเปลี่ยนรถแท็กซี่เป็นแปลงผักและเอายางรถที่หมดสภาพมาเปลี่ยนเป็นบ่อกบ ที่ปรึกษาสหกรณ์บวรแท็กซี่ราชพฤกษ์แท็กซี่เล่าว่าในช่วงปีแรกที่นำรถมาจอดไว้ได้ให้พนักงานช่วยกันดูแลรถทุกคันให้ใช้งานได้แต่สถานการณ์โควิด-19 กลับยืดเยื้อเข้าปีที่ 2 ไร้กำลังจะดูแลต่อจึงต้องปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ ตอนนี้เลยชักชวนพนักงานมาปลูกผักหวังที่จะนำผักเหล่านี้มาลวกจิ้มกับพริกกิน เพราะทุกวันนี้กินไข่แทบจะขันได้อยู่แล้ว ทั้งนี้สิ่งที่ต้องการในขณะนี้คืออยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือระยะเร่งด่วน ตั้งกองทุนแท็กซี่ให้เลย และก็ลดราคาก๊าซ LPG และ NGV เพื่อช่วยลดต้นทุน รวมถึงขอให้ไฟแนนซ์ช่วยเหลือ งดเว้นค่าเบี้ยปรับหรือขอให้ปรับเท่ากับเบี้ยรถบ้าน เพราะไปไม่ไหวแล้ว ต้องไปเลี้ยงกบแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ